ปังชีสสายรุ้งฟรุ้งฟริงเวอร์ วิธีการทำตัวชีสสายรุ้งนำมอสซาเรลล่าชีสที่ขูดแล้วมาซื้อแบบแท่งมาขูดเอง
จะ
หรือจะซื้อแบบที่เขาขูดแล้วก็ได้นะคะ จากนั้นหยดสีผสมอาหารสีที่ชอบลงไป ผสมชีสกับสีผสมอาหารให้เข้ากันนี้ป้าเตรียมชีสไว้ทั้งหมดสี่สีนำขนมปังแผ่นยี่ห้อที่ชอบมาทาเนยจืดลงไปบนขนมปังหนึ่งด้าน
วัน
ป้าใช้เนยผสมหงายขนมปังด้านที่ไม่มีเนยขึ้นเรียงมอสซาเรลล่าชีสสีต่างๆลงไป
ห
ป้าใช้มอสซาเรลล่าชีสละแปดกรัมแผ่นใส่ชีสสี่สีก็เท่ากับว่าใช้ชีสไปทั้งหมด
สี่ หนึ่ง
สามสิบสอง กรัมขนมปังมาอีกหนึ่งแผ่นทาเนยบนขนมปังหนึ่งด้านเหมือนเดิมขนมปังบนชีสโดยหงายด้านที่มีเนยขึ้น
นำ วาง
นำขนมปังวางนาบลงไปบนกระทะก้นแบนๆหรือว่าใช้เตาแพนเค้กเหมือนป้าก็ได้
กด
กดขนมปังเล็กน้อยความร้อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ขนมปังสีที่ต้องการไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะกลับด้านแล้วให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ขนมปังสีสวยตามต้องการไม่แน่ใจว่าชีสละลายดีหรือยังให้ลองแง้มดูแบบนี้
ให้ พลิก ถ้า
ถ้ายืดๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วกินตอนที่ยังร้อนๆนะคะ
รีบ
ชีสจะได้ยืดๆ